คัดเน้นๆ สามคาถาเรียกทรัพย์ ที่คนค้าขายต้องมี กำลังมองหาคาถาค้าขายดี หรือคาถาเรียกลูกค้าเข้าร้านกันอยู่ใช่ไหมคะ สำหรับยุคเศรษฐกิจย่ำแย่ จะขายของแต่ละอย่าง ก็ยากเย็นเหลือเกิน เราเข้าใจดีค่ะว่า ในยุคนี้การแข่งขันสูงมาก ซึ่งนอกจากจะต่อสู้ฝ่าฟัน ด้วยแรงกายแรงใจกันแล้ว ก็จะต้องมีของดีเป็นที่พึ่งทางใจ และเสริมพลังความมั่นใจในการค้าขายกันหน่อยค่ะ ดังนั้นในวันนี้ ทางช่องพุทธปัญญาแชนแนล จึงได้รวบรวมสามคาถาเน้นๆ ค้าขายดี คาถาเรียกลูกค้าสั้นๆมาฝากกันค่ะ เพื่อช่วยให้พ่อค้าแม่ค้า ขายของดีกันแบบเทน้ำเทท่ามากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใด มีเวลาสวดก็จะดีมาก แต่หากท่านไม่มีเวลาพอในการสวดคาถา ก็ให้เปิดเสียงคาถานี้ในการเปิดร้าน หรือประกอบกิจการค่ะ คาถาค้าขายดี ตั้งนะโมสามจบ แล้วเริ่มสวด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมอิติพุทธัสสะ สุวรรณัง วารัชคัง วามณีวาวัตตัง วาภัพพยัน ละเอหิ คาคัจฉวันติ ให้เอาใบไม้ แช่น้ำใส่ขันเอาไว้ แล้วสวดภาวนา เสร็จแล้วนำน้ำไปพรมให้ทั่วร้าน จะทำให้ค้าขายคล่อง หรืออีกคาถาหนึ่ง ก็ว่ากันว่าทำให้ทำมาค้าขึ้นเหมือนกัน อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควา พุทโธภควา และอีกคาถาหนึ่ง สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่นิยมเสกเป่าสามจบ กับสินค้า ทำให้ค้าขายคล่องเช่นกัน พุทธัง พะหุชนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส จิตตัง พันธังเอหิ ต่อไปเป็นคาถาคนนิยม ตั้งนะโมสามจบ แล้วเริ่มสวด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิ สาลิกา ยังยัง พุทธัง อาคัจฉาหิ สาลิกาถิง กะระนัง ตาวังคาวา เอหิมะมะ สุวาโปตะโก อะยัง ราชา สุวรรณวันนา สาลิกานัง มโหสโต ปิยังมะมะ ใช้สวดภาวนา เมื่อต้องการติดต่อเจรจาในเรื่องสำคัญ หรือการค้าขายเพื่อให้คนนิยมชมชอบ ต่อไปเป็นคาถาขายของรวย ตั้งนะโมสามจบ แล้วเริ่มสวด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมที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 สวาหุม มนต์นี้ท่านให้ยกครูวันอังคาร คายขันห้า เงินหนึ่งสลึง เขียนลงในแผ่นทอง ทำตะกรุดแขวนไว้ขายของดี เสกแป้งผัดหน้า เสกน้ำมันทาผม เสกน้ำกิน แล้วไปขายของ ดีสุดๆไปเลยค่ะ สวดคาถาช่วยให้ค้าขายดี เงินทองไหลมาเทมากันแล้ว แต่ต้องขยันทำมาหากินกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่เศรษฐกิจกำลังซบเซา เราก็คงต้องปรับตัวกันครั้งใหญ่ เพื่อให้ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้ ทางช่องพุทธปัญญาแชนแนล ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ค่ะ